ให้มันได้ยินเสียงหน่อย ผมจะมาทดลองเพาะเมล็ดงา เพราะว่าเพาะมาหลายวันหลายคนเขาเพาะกันไม่ค่อยออก ผมก็เลยมาทดลองดู วิธีทำของผมนะ วิธีของผมคือกระดาษทิชชู่ และเขาเรียกอะไรเนี่ย กล่องข้าวที่ผมใส่ข้าวกินทุกวันเนี่ยนะ มันกระดาษทิชชู่ก็ใส่ ผมจะเอาน้ำใส่หมาดๆ ใส่เยอะมันจะเน่าเนาะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะหรอก แค่นี้แหละ คน เดี๋ยวผมจะลองเพาะดูเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดเดือน กุมภาพันธ์พศสองห้าหกสี่ อันนี้คือเมล็ดงา จากเกาหลีนะครับผมจะมาเพาะดูว่าถ้ามันออก ถ้ามันเพาะแล้วมันออกดีผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็น อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมทดลองดูวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ จะลองดู เพราะผมจะต้องไปปลูกที่แปลง โรงเรือนของผมมันเหลืออีกประมาณ ครึ่งฮอนครึ่งกว่า ผมจะมาทดลองดูเนาะ ถ้ามันได้ผลยังไงผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะครับชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยติดตามจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณนะครับแค่นี้แหละการเพาะกล้าง่ายๆ